อ่ามาต่อที่เทปที่สองนะครับ ตอนที่สองตอนนี้เราก็ยึดธงได้ทุกธงแล้วนะฮะ ที่ขึ้นเป็นสีฟ้า อยู่ทางด้านแผนที่นะฮะ เราได้ยึดไปหมดแล้ว ตอนนี้พวกเขาว่า กิวว่ากำลังไล่ตีธงกลับอะไรเงี้ยครับ แต่เราจะยอมได้ไงล่ะ ใช่ไหม อ่าอยากให้กิวชนะครับ โอ้โห สู้ไม่ไหวจริงๆ เราแหลกด้วย ถ้าถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย มันจะแหลก มันจะกระตุก แต่วันนี้เราไม่ได้สนคะแนนอะไร หรืออะไรเท่าไหร่มากนัก เราสนธงนะฮะ ตีมากเท่าไหร่ก็คะแนนก็ได้เท่านั้น ก็ดูคะแนนตรงขวามือนะครับ ของเรา สี่สิบสอง เขา สิบสามฮะ ช่วงนี้มันก็มายึดกันตรงแถบตรงกลางกันหมดนะครับ เราก็ต้องตีไล่คืนไป ไม่ให้มันมายึดได้ เจ๋งเหรอ นี่ครับ ประจำวันอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์ จะเจออย่างนี้นะครับ เวลาสามทุ่ม สามทุ่มยี่สิบ เรียบร้อย น่าจะเจอกับกิวห้าเกอนะ ห้าเกอจอมแสบ แล้วจำไม่ผิดนะ มีสมายด้วยอ่ะ ดังนะครับ เอส เจ็ด อ่ะ วันนี้ก็มากับพวกเพื่อนๆนะฮะ ที่เห็นเห็นอยู่ มีกันไม่กี่คนหรอกครับกิวเรา เน้นประสิทธิภาพ ผมก็เพิ่งย้ายออกมาจากสารแนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลยอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะคนที่เพื่อนเยอะอยู่แล้วในเกม